คนครับวันนี้เราจะมาส่งของผ่านเซเว่นนะครับผ่านตู้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีง่ายๆนะครับ
เริ่ม
เริ่มจาก จะเป็นตู้นี้นะครับ ถึงแตะหน้าจอเลยนะครับ คลิกเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อีกที แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ กดเลือก1ชิ้นนะครับ นี่ค่าส่งก็60นะครับแล้วก็กดตัวนี้ถัดไป มันก็กดตัวนี้ ตัวนี้ใส่ชื่อของเรานะครับตัวนี้จะใส่เบอร์โทรนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาจีนกดตัวนี้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ นี่ จากนั้นก็เปลี่ยนพิมพ์ชื่อเราเลยอันนี้ชื่อของผู้ส่งนะครับ อันนี้ชื่อของผู้ส่งชื่อของคนที่ส่งนะครับ ชื่อเสร็จแล้วก็ตัวนี้คือเบอร์โทร 009อันนี้ชื่อของเรานะครับตรงนี้คือชื่อของผู้รับนะครับฝั่งนี้ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นชื่อของเรานะครับ ตัวนี้ชื่อของผู้รับนะครับ เรามาดู ชื่อของผู้รับ Y A
没有，因为你刚刚这样问他，
D ถูกไหม
实体啊。
N อยู่ไหนวะ N A M T H I P โอเคนะครับชื่อดูชื่อให้ถูกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของผู้ส่งนะครับ 09 79 0979 396 396 349
可以哈，
จากนั้นนะครับ ย้ำนะครับตรงนี้เป็นชื่อของเรานะครับฝั่งนี้ชื่อของ คนที่เราจะส่งให้นะครับ แล้วกด ถัดไป มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ อันนี้จะส่งเขาจะให้เราส่ง ที่อยู่ของเซเว่นนะครับ ลูกค้าจะสังเกตดูตัวนี้นะครับ ดูรหัสตัวนี้นะครับ ถ้าเขาส่งบิลเซเว่นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้กดหมายเลขนี้เข้าไปนะครับ เล็บก็ดำเหลือเกินนะครับ ให้กดหมายเลขตัวนี้เข้าไป ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลข 164869 นะครับ 164869 อันนี้เป็นรหัสของเซเว่นนะครับ ไม่ต้องกดที่อยู่นะครับ รหัสของเซเว่นที่เราจะส่งไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ นี่เขาก็จะ ขึ้นมานะครับ ชื่อที่อยู่ ตัวนี้เป็นเขตไทจงนะครับ เห็นไหมขึ้นแบบนี้จากนั้นก็ กดถัดไปอีก นี่นะครับ คือเช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อของเราเบอร์โทรของเรา อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ส่งนะครับ เขียนแค่ชื่อพอนามสกุลไม่ต้องเขียนนะครับ แล้วกดตัวนี้นะครับ รอกระดาษปริ้นออกมานะครับ นี่ แล้วก็เอาตัวนี้ไปติดที่ พัสดุเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ